ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าคิดตลอดเวลานะครับอะไรลืมก็ลืมไปก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับให้คุณแบบว่าเอ๊ยยังไงดีนะกลับมาทบทวนตัวเองว่าฉันดีพอสำหรับเขาหรือเปล่าสวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกันย์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนนะครับถึง 16 ตุลาคมนะครับสวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับผมได้ทำการแบ่งการทำนายดวงออกเป็น4ช่วงนะครับการงานการเงินความรักคนมีคู่และความรักคนโสดนะครับท่านใดที่อยากจะดูในช่วงไหนนะครับสามารถกดเข้าไปที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับหมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับการทำนายของหมอตุลนั้นนะครับผมจะเป็นการเปิดจิตนะครับรับเอาพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือพลังงานของจักรวาลมาที่ตัวหมอตุลนะครับและใช้พลังนั้นนะครับทำการทำนายดวงโดยการอ่านไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับดังนั้นแล้วนะครับหากท่านได้รับเอาพลังงานบวกนะครับก็สามารถเปิดจิตแล้วก็รับเอาไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพลังงานลบหรือพลังงานด้านมืดนะครับที่ส่งมานะครับ ท่านก็สามารถหาทางป้องกันแก้ไขนะครับเปลี่ยนพลังงานมืดให้กลายเป็นพลังงานสว่างนะครับโดยหมอตุลจะให้คำแนะนำแนวทางแก้ไขนะครับด้วยประสบการณ์และความรู้ที่หมอตุลมีนะครับผมแล้วก็จะใช้หลักของพระพุทธศาสนายึดหลักทางสายกลางในการให้คำแนะนำด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาการงานก่อนเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอดวงการงานนะครับ ของ ชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของ ชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับผม โอ้สำหรับชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์เข้าเดือนสิงหาคมมามีพลังบวกเข้ามาหาคุณ2ใบเลยนะครับ2ด้านเลยนะครับด้านแรกคือพลังแห่งการปล่อยวางนะครับผมเป็นพลังงานที่ดีมากนะครับพลังของ Hermit นะครับ Hermit เนี่ยจะเป็นพลังแห่งความยั่งยืนปล่อยวางแล้วก็ความสบายใจนะครับผมหลักการของการปล่อยวางนะครับผมก็คือให้คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปก่อนนะครับเวลาที่คุณหาข้อมูลหาความรู้หาอะไรมาได้นะครับเก็บเอาไว้ในลิ้นชักไปเลยนะครับแล้วก็ลืมๆมันไปนะครับแล้วก็ ชิลๆนะครับสบายๆนะครับไว้เวลาที่ต้องการจะใช้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับถ้าคุณฝึกสมองฝึกสมาธิมาดีนะครับมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าพื้นที่สมองของคนเราเนี่ยมีเนื้อที่จำกัดนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าคิดตลอดเวลานะครับอะไรลืมก็ลืมไปก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับเพราะก็จะทำให้คุณไม่สับสนอยู่กับปัจจุบันนะครับอาจจะเป็นพลังงานแห่งการเห็นคุณค่าของการอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วคุณก็จะรู้สึกชิลมากนะครับแล้วคุณก็พอเกิดการปล่อยวางคุณก็จะพร้อมจะเปลี่ยนแปลงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณรับได้หมดเลยนะครับเพราะว่าคุณว่างนะครับสมองคุณโล่งนะครับคุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้อาจจะมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกิดขึ้นด้วยนะครับเป็นพลังงานของ8ไม้เท้าขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาแบบต่อเนื่องซะด้วยนะครับทั้งเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ทั้งการเรียนรู้แบบต่อเนื่องทำให้การงานของคุณนะครับราบลื่นราบเรียบมากๆนะครับแล้วก็จะทำให้คุณแบบว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับคุณจะรู้สึกแบบว่ามันสบายอกสบายใจนึกออกไหมครับแล้วก็มีเรื่องอะไรติดขัดอะไรตรงไหนนะครับคุณก็พร้อมที่จะใช้สติปัญญาสติมาปัญญาเกิดนะครับอาจจะมีพลังงานแห่งการมีสตินะครับมีสติแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันนี่แทบจะไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่าคุณจะค่อนข้างสบายอกสบายใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าชะล่าใจนะครับถึงแม้ในช่วงต้นเดือนเนี่ยพลังงานของคุณจะชิลนะครับแล้วก็สบายอกสบายใจแต่นะครับในช่วงกลางเดือนนะครับจะมีเหมือนกันนะครับมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานทำให้คุณไม่สบายใจเช่นเดียวกันนะจะมีสามดับหัวใจนะครับจะมีเรื่องให้คุณขบคิดนะแต่ว่านะครับก็จะมีพลังงานด้านที่ดีมาด้วยนะครับก็คือจะเป็นพลังงานของ ตัวของ King of Pentacles เนี่ยจะเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนผลักดันคุณเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากความเครียดที่อยู่ภายในใจของคุณเองนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ดีเอาซะเลยนะครับทำให้คุณแบบว่าอาจจะไม่ชิลแล้วก็เป็นไปได้นะครับจากที่เคยสบายอกสบายใจแก้ปัญหาอะไรชิลๆเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ชาวราศีกันย์พึงกระทำเลยนะครับคือคุณจำเป็นจะต้องมีสตินะครับเวลาที่คุณเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาถ้าคุณแก้ปัญหาในขณะที่คุณมีอารมณ์อย่างที่หมอตุลบอกไว้ตลอดนะครับถ้าคุณมีอารมณ์แบบอารมณ์ชั่ววูบนะและคุณไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับไออารมณ์ชั่ววูบนี่น่ากลัวมากนะครับเวลาที่มันเกิดอารมณ์ด้านมืดขึ้นมาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเครียดความอะไรต่างๆขึ้นมาก็ตามนะครับวิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับให้คุณคิดถึงมันนะครับ เหมือนเวลาที่คุณเข้าไปในห้องมืดๆนะครับ วิธีแก้ความมืดทำไงครับเปิดไฟแค่นั้นเองนะครับเปิดไฟเอาไฟฉายไปส่องนะครับความมืดก็จะกลายเป็นความสว่างขึ้นมานะครับถ้าเกิดภาวะที่คุณเครียดนะครับหรือว่าอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับไม่ว่าจะฉุนเฉียวจากอะไรก็ตามนะครับจากลูกค้านะครับจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายหรือจากอะไรก็ตามระวังใจของคุณเองให้ดีนะครับอย่าตัดสินใจแบบว่าเผลอพูดหรือเผลอทำอะไรไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปทั้งที่ไม่ควรเลยนะครับพลังงานของคุณค่อนข้างจะบวกอยู่แล้วนะเจ้านายจากที่มองคุณดีถ้าคุณเผลอไปทำอะไรผิดไปนิดนึงหรือว่าอารมณ์ชั่ววูบไปทำอะไรแบบขาดความยับยั้งชั่งใจไปนิดนึงเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไปเอากลายเป็นเขามองคุณในแง่ไม่ดีไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะไปสู้กับอารมณ์ชั่ววูบนะครับก็คือความยับยั้งชั่งใจนั่นเองนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากการที่คุณเตือนตัวเองนะครับอย่างเช่นเวลาที่คุณโกรธคุณบอกไปเลยอ่ะโกรธอยู่นะโกรธอยู่นะมันจะลดลงนะเอาไฟฉายไว้ส่องนะครับโกรธอยู่นะโกรธอยู่นะเครียดอยู่นะเครียดอยู่นะเศร้าอยู่นะเศร้าอยู่นะแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับแล้วคุณก็ถอยออกมาก่อนนะครับทบทวนใหม่ว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับให้อารมณ์ตรงนั้นมันหายก่อนบอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหายเองนะครับบอกชื่อตัวเองไปก็ได้นะครับสมมุติว่าคุณชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็บอกไปเลยชื่อนกชื่อแมวชื่อเหมียวอะไรก็ได้นะครับคุณบอกไปเลยเหมียวเอ้ยเหมียวเอ้ยอย่านะโกรธอยู่นะเหมียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะทำให้เราใจเย็นลงแล้วจะทำให้คุณกลับมาปล่อยวางได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ภาพลักษณ์ของคุณก็จะไม่เสียด้วยนะครับในสายตาของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเจ้านายก็ตามนะครับลูกค้าก็ตามนะครับมีสติเอาไว้นะครับก็จะดีมากๆสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเพราะว่านะครับพลังงานปลายเดือนของคุณมาบวกอีกแล้วนะครับมีพลังงานลบแค่ใบเดียวนะครับถ้าคุณแก้ไขได้นะโอ้โหลุยยาวๆเลยนะครับมีพลังของอำนาจบารมีเข้ามาด้วยนะครับตัวของ Emperor เนี่ยอย่างที่หมอตุลเคยพูดไว้นะครับในหลายๆคลิปนะครับจะเป็นพลังของอำนาจนะครับอำนาจแล้วก็อิทธิพลนะครับ อำนาจกับอิทธิพลนะครับมันจะเป็นคำว่าพระเดชกับพระคุณนั่นเองนะครับอำนาจก็คือพระเดชนะครับอิทธิพลก็คือพระคุณนะครับ ถ้าคุณเป็นหนักทางใดทางหนึ่งไม่ดีสักทางนะครับหนักอำนาจมากเกินไปก็กลายเป็นการบังคับเอาแต่ใจนะครับนี่ Emperor นะครับแบบว่าสั่งไปหมด หนักไปทางพระคุณก็ใจดีเกินเหตุไม่ดีเช่นกันนะครับตรงกลางระหว่างอำนาจกับอิทธิพลนะครับคือคำว่าบารมีนะครับหาจุด balance ให้เจอนะครับอย่าใจดีเกินเหตุอย่าใจร้ายเกินไปนะครับก็จะเกิดบารมีขึ้นมานะครับพอเกิดบารมีขึ้นมาแผ่ซ่านนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับอาจจะได้รับรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่ซะด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆนะครับงานเก่าๆที่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าเพราะว่าไพ่ของตัว6ถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงงานเก่าหรือสิ่งเก่าๆก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะหมายถึงรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ทำให้คุณกลับมาสบายใจอีกครั้งหนึ่งนะครับต้นเดือนก็ปล่อยวางปลายเดือนก็ปล่อยวางมีกลางเดือนที่ต้องระวังอารมณ์ของตัวเองสักนิดนึงเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ โอ้การงานดีมากๆเลยนะครับมีพลังงานลบแค่ใบเดียวเองนะครับแต่ชาวราศีกันย์จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการปล่อยวางของคุณนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเอาต่อไปมาดูดวงการเงินของคุณกันบ้างดีกว่านะครับการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะมีพลังงานลบแค่ใบเดียวนะครับดูดวงการเงินกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับ สำหรับดวงการเงินโอ้โหดวงการเงินการงานของคุณนี่คล้ายๆกันเลยนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ย ดีนะครับการงานก็ดีสบายใจเพราะว่าการเงินอาจจะดีมากก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยสบายใจโอ้ช่วงนี้เงินไหลมาเทมาโอ้ก็เลยรู้สึกแบบ fulfill ไปหมดนะครับก็คือคุณจะได้เงินจากบุญบารมีเก่าๆนะครับจากสิ่งเก่าๆจากงานเก่าๆหรือจากบุญที่คุณทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คุยอะไรกับใครเขาก็ดูพร้อมจะสนับสนุนคุณไปหมดนะครับแล้วก็ทำให้คุณได้เงินไหลมาเทมาเป็น10เหรียญเลยนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์รับทรัพย์สูงมากๆเลยนะครับสูงแบบว่าปี๊ดเลยนะเพราะว่าเป็น10เหรียญเลยนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเปิดช่องทางทำอะไรใหม่ๆถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงนี้บุญบารมีเปิดนะครับทำได้เลยนะครับจะทำให้คุณมีโอกาสรับทรัพย์ได้เป็นอย่างสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามกลางเดือนเช่นเดิมนะครับผมโอ้กลางเดือนนี้คุณระวังไว้เลยนะมีเรื่องให้คุณเครียดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการงานคุณก็ไปสะดุดกลางเดือนนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับเหมือนกับคุณไปยึดติดนะครับไปยึดติดนี่ไม่ดีเลยนะครับยึดติดกับอะไรก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับคุณมองปัจจุบันดีกว่าเพราะว่าพอคุณไปยึดติดปุ๊บคุณเกิดความกังวลขึ้นมานึกออกไหมครับพอเกิดความกังวลมันก็เกิดความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นไหนไหมครับตัว High Priestess นี่เป็นพลังงานได้ทั้งดีแล้วไม่ดีนะครับเป็นพลังงานกลางๆนะครับแต่มากับไพ่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะดึงให้มันลงต่ำไปด้วยนะครับซึ่งดึงต่ำเนี่ยมันดึงจิตคุณลงไปนะครับคุณอย่าไปคาดหวังมากนะครับว่ามันจะต้องแบบว่าได้เยอะมากๆเหมือนกับที่คุณเคยได้มานึกออกไหมครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะยึดติดนะครับยึดติดแล้วก็ไม่มองเห็นปัจจุบันโหอีกแล้วนะครับสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำนะครับเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่นะครับในเรื่องการเงินนะเงินคุณได้มาเนี่ยคุณก็จัดการแล้วคุณก็เอาไปต่อยอดไปอะไรต่างๆวางแผนให้ดีแต่อย่าไปคาดหวังมากอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเหมือนกับอดีตที่เคยได้มาเยอะๆอะไรประมาณนั้นไม่ดีอย่างแน่นอนเพราะว่ามันนึกออกไหมครับมันไม่มีความชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าอนาคตมันเกิดขึ้นได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปคาดหวังไปกังวลกับอนาคตไปยึดติดกับอดีตไม่ดีกับคุณอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็เหมือนการงานนะครับทำปัจจุบันนี่แหละครับให้มันเต็มที่นะครับผมทำปัจจุบันให้เต็มที่เพราะว่าในช่วงปลายเดือนนะโอ้โห คุณเตรียมได้เลยนะครับผมทั้งการงานและการเงินของคุณเนี่ยโอ้โหกลางเดือนพอเลยกลางเดือนไปนะครับกลายเป็นเศรษฐีนีได้เลยนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ก็เป็นไปได้นะครับแต่การเงินของคุณจะไหลมาเทมาจากน้ำพักน้ำแรงและความซื่อสัตย์ของคุณนะครับเรียกได้ว่าคุณธรรมนี่มาก่อนเลยนะครับแต่จะต้องซื่อสัตย์นะและยึดคุณธรรมเป็นหลักนะครับอย่าไปเดินทางผิดเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมาก็ตามคุณยึดในความถูกต้องนะครับและคุณจะไหลลื่นทางการเงินได้เป็นอย่างดีเลยนะเงินคุณจะโฟเลยนะครับไหลมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับเป็น Temperance เลยนะครับในบางคนอาจจะได้เงินจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับลงทุนจากต่างช่องต่างชาติหรือว่าอะไรที่อยู่ไกลๆก็ส่งเงินมาให้คุณนะครับดวงการเงินการงานเปิดเลยนะครับเปิดแบบโอ้โหมากมายพอสมควรเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกนะต้องยึดในคุณธรรมเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยขึ้นทั้ง Hierophant แล้วก็ขึ้นทั้ง Justice ขึ้นมาเลยนะครับ Justice หมายถึงว่าพลังงานแห่งความซื่อสัตย์แห่งความคุณธรรมนะครับพลังงานแห่งความไหลลื่นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์พลังงานแห่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นปลายเดือนรับทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับทั้งการงานก็ดีเลยนะการเงินก็ดีสะดุดแค่กลางเดือนนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็ยึดในหลักคุณธรรมไว้นะครับก็จะดีมากๆสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเอาต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะครับการงานดีนะการเงินเด่นมากนะครับมาดูความรักว่าจะเป็นยังไงสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของชาวราศีกันย์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักกับคนมีคู่นะอันนี้ของคนมีคู่นะครับสำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะต้นเดือนโอ้โหช่วงเดือนนี้ของชาวราศีกันย์เนี่ยดูดีดีนะครับการงานการเงินความรักด้วยนะครับความรักก็ดูดีนะครับผมดูแบบว่าโอ้อบอุ่นจังเลยอ่ะแล้วก็คนรักของคุณหรือกระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะครับพร้อมจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงในข้อเสียของตัวเองนะครับพร้อมที่จะสู้กับทุกอุปสรรคเพื่อครอบครัวนะครับเพื่อความรักนะถ้าคนที่ยังไม่มีครอบครัวเนี่ยเขาก็จะสู้เพื่อคุณนั่นแหละครับผมเพราะคุณก็จะเป็นครอบครัวเขาแล้วนะสำหรับคนมีคู่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะยืนหยัดนะครับผมพร้อมที่จะยืนหยัดแล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับผมมีความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักนะครับแล้วก็มองไปในอนาคตร่วมกันซะด้วยนะครับโอ้โหเปิดเดือนมาก็ดีกลางเดือนก็ดีอยู่นะครับผมก็จะมีพลังแห่งความทุ่มเทนะครับมุมานะที่จะทำนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนรักก็ตามนะครับทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบว่าอยากจะทำอะไรเพื่อความรักนะครับแล้วก็ทำให้ความรักของคุณเนี่ยงอกงามขึ้นมานะครับโอ้การงานก็ดีการเงินก็ดีมันก็เลยส่งผลมาให้ทำให้ความรักเนี่ยไหลลื่นไปได้อย่างดีซะด้วยนะครับมีการพยายามทำสิ่งดีๆเข้าหากันซะด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์โอ้เปิดไพ่มาค่อนข้างจะบวกเกือบทุกใบเลยนะครับผมไม่ว่าจะการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับ ปลายเดือนก็เช่นกันนะครับผมโอ้ยรักกันโรแมนติกนะครับหกไม้เท้ามาอีกแล้วนะครับประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีโอ้เงินดีนะไม่อาจจะเป็นเพราะเงินดีก็ได้นะครับพอเงินดีความรักก็ราบรื่นนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับแต่จะมีพลังงานลบมาแค่1ใบนะครับพลังงานแห่งความคิดมากเครียดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปเครียดเยอะนะครับพลังของคุณนะราศีกันนะตั้งแต่การงานแล้วนะครับคุณก็มีภาวะของความเครียดแล้วก็ชอบตัดสินใจด้วยอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบความรักก็เช่นกันนะครับอย่าให้ตรงนี้มาเกาะกินใจคุณเด็ดขาดนะครับเครียดก็ไปหาอะไรทำให้มันสบายใจนะครับแค่นั้นเองนะครับคุณก็จะมีความรักที่แสนจะหวานแสนจะโรแมนติกดูแลกันเป็นอย่างดีแล้วก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกันพลังงานความรักก็บวกเช่นเดียวกันนะครับหมอตุลก็เลยไม่รู้จะแนะนำอะไรนะครับเพราะว่าบวกกับทุกใบเลยนะครับสำหรับคนมีคู่นะครับ เอาต่อไปมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่ที่เขาหวานหวานกันนะครับมาดูคนโสดกันบ้างนะครับว่าจะมีหนุ่มหรือสาวเข้ามาไหมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับของคนโสดนะครับ ที่เกิดในราศีกันด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับ โอ้ละเนาะเดือนนี้โอ้โห แม่หมอตุลก็ยิ้มเลยนะครับโอ้โห เช่นเดิมนะครับช่วงนี้เดือนนี้นะจะเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวราศีกันนะครับผมดีกับทุกอย่างเลยนะครับผมน่าจะมาจากบุญเก่าหรือว่าบารมีเก่าหรือว่าคุณธรรมเก่าที่คุณสั่งสมมานะครับความรักคนโสดก็เช่นกันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคุณจะเจอหนึ่งในคนที่ฟ้าอาจจะส่งมา จากอดีตชาติหรือจากไหนก็ตามนะครับมาเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ที่จะวนเวียนกับคุณในภพชาตินี้ไปยาวๆเลยนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์พร้อมนะครับมีพลังงานแห่งความอบอุ่นอ่อนโยนนะครับแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะครับจะเป็นหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างที่จะน่ารักครับน่ารักอ่อนหวานนะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ถ้าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคุณจำเป็นจะต้องระวังในเรื่องของความแตกต่างไว้สักหน่อยนะครับในเรื่องของการปรับตัวนะเพราะว่าวัฒนธรรมมันต่างกันนึกออกไหมครับวัฒนธรรมต่างกันคุณก็อาจจะทำให้เกิดการปรับตัวนะแต่ว่าถ้าคุณคิดอยากที่จะไปคบหากับคนต่างชาติต่างภาษาคุณก็ต้องเรียนรู้เขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะคิดว่าเอาตัวตนของเราไปอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต่างกันเยอะมากนะครับขนาดในคนไทยด้วยกันเนี่ยยังต่างกันเยอะเลยนะครับเอาอะไรกับชาวต่างชาติต่างภาษานะครับวัฒนธรรมต่างบางทีวัยต่างอะไรต่างโอ้โหเพราะฉะนั้นถ้าคนที่คิดอยากจะหาสายฝอนะครับคุณจะต้องเตรียมตัวเองเอาไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับฟังคลิปหมอตุลแล้วก็ไปเตรียมตัวไว้เลยนะถ้าคุณชอบนะเพราะว่าจะมีพลังงานด้านนี้เข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับเป็นคนที่โอเคมากๆสำหรับคุณเลยนะสมบูรณ์พร้อมไปเกือบทุกอย่างเลยนะสำหรับชาวราศีกันเตรียมตัวได้เลยนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่านะครับผม มันจะมีพลังงานแห่งความลังเลคิดมากเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับอาจจะเป็นฝั่งเขาก็เป็นไปได้นะเพราะว่าท่าทางเป็นคนที่ perfect พอสมควรเหมือนกันนะครับก็เป็นคนช่างเลือกมากพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีด้วยนะครับเป็น King of Wands นะครับ ตำแหน่งการงานฐานะอะไรมั่นคงนะครับเขาก็อาจจะเป็นคนที่คิดมากก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเป็นคุณก็ตามนะครับคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เลยทำให้คุณแบบว่าเอ๊ยยังไงดีนะกลับมาทบทวนตัวเองว่าฉันดีพอสำหรับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพลังงานในปลายเดือนของคุณนะครับ ก็มีพลังงานแห่งความสุขสมหวังมากๆนะครับผมเพราะว่าคุณเจอคนถูกใจมากแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะบุญบารมีส่งมาให้คุณหัวให้เราฟานคุณขึ้น2รอบเลยนะครับเป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณเลยนะครับเป็นคนที่น่ารักดูเด็กดูออดอ้อนเอาใจแต่นะครับโหตัวนี้น่ากลัวมากๆนะครับพลังแห่งความต้องการพลังแห่งความต้อง ไล่ตามโหยหานะครับโหยหาแบบว่าโอ้ยอาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่ตามทั้งวันนะครับอาจจะเป็นเขาก็ได้นะอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะครับเขาอาจจะถูกใจคุณมากๆแล้วก็มาตามตื้อคุณทั้งวันก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยแล้วสมบูรณ์ขนาดนี้คุณก็เปิดใจไปเถอะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งคุณต้องระวังให้ดีเลยนะครับเจอคุณถูกใจคุณก็จำเป็นจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมอย่ารีบร้อนนะครับค่อยๆแบบว่าศึกษากันไปนะครับถ้าไปรีบร้อนมากไปแสดงอาการมากเนี่ยบางทีเขาอาจจะหนีคุณก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เจอคนถูกใจสร้างครอบครัวอะไรกันได้เลยเป็นคนดีมากๆนะครับเป็นคนที่ดีแบบดีจากเนื้อแท้ข้างในนะครับไม่ใช่แค่แบบว่าเช้าตักบาตรเย็นกวาดโบสถ์นะครับจะเป็นคนที่แบบว่าทำดีเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นเพื่อโลกใบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการงานเขาเด่นนึกออกไหมครับการงานเด่นแล้วก็เป็นคนคิดดีทำดีมีคุณธรรมสูงด้วยแถมเป็นคนน่ารักเอาใจเก่งซะด้วยนะครับโอ้โหพลังงานคนโสดก็ค่อนข้างจะมาดีเลยนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์พลังงานลบเนี่ยแต่ละอย่างนี่แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับยังไงก็ขอให้มันเป็นไปตามไพ่ทำนายนะครับขอให้คุณสุขสมหวังกับทุกเรื่องอย่างที่ไพ่ทำนายมาด้วยนะครับเอาแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของหมอตุลเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยใน playlist นะครับผมหมอตุลได้รวบรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทาง add ไลน์หรือช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง Facebook เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับผมยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม